วันนี้ผมจะมาเล่นยีน่าแน่นอน skin คู่รัก
Research is not likely to
ตบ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  เรียบร้อยครับไปอีกหนึ่งศพเงาเงาอย่าโดนเหลากระบาลว่ะกูอะแกะแกะที่หัว สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับโอ้โห วันนี้ผมจะมาเล่นยีน่า จะบอกให้ว่าไม่ได้จับยีน่านานแล้วได้ดูคลิปรีวิว skin ยีน่าแล้วไฟมันแบบฮึกเหิมอ่ะมันฮึกเหิมอ่ะความรู้เก่าๆมันกลับมาอ่าอ่าครับผมตอนนี้นะครับยีน่า patch ใหม่นะครับผมผมคิดว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนของสักนิดหนึ่งนะครับเอางี้ดีกว่าหลายๆตัวใน meta ใน rank ตอนนี้นะครับเริ่มจะบางนะครับเหมาะสำหรับการ burst ทีเดียวตายมากผมจะแนะนำเป็นเซตนี้เลยนะครับผม Broken Spear boots นี่ตามสถานการณ์นะครับถ้าเจอ ซี ซี เยอะแนะนำให้ออกบูทการ ซี ซี นะครับแล้วเราไม่ใช้เกราะสะท้อนแล้วนะครับรอบนี้เราจะใช้เป็น Shield of the Lord ชิ้นต่อไปจะเป็น Oni Arm Failure Tooth และก็เกราะเกิดนะครับผมจะเป็น burst ชุดเดียวตายใช้เป็น Curse of Death นะครับแล้วก็ rune รองปกติจะใช้เป็นสีฟ้านะครับผมออฟหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าผมใช้เป็นสีเหลืองแทนนะครับเพราะว่าจะทำให้เร่ง damage
Everyone has their own battle to fight.
rune ยีน่าเขาจะพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวละครเขาเนี่ยมันจะต้อง trade ด้วยอ่าเลยต้องมีเลือดนะครับจะเป็นเจาะเกาะร้อยอ่าตรงกลางเป็น protect นะครับแน่นอน skin คู่รักผมเอามาแล้วผมไปสุ่มมาแล้ว
A rampaging android.
เฮ้ย
It's nothing special.
เอล ดีเอล ดี เอล ดี โอ้โหดาบยาวเฟี้ยว แน่ใจว่ามารักษา <laughs> ไปไปไปเรามากด rank กันดีกว่า skin เท่มากเวอร์ เป็น พยาบาล ใช่ไหมมันเป็นพยาบาลใช่ไหมทุกคนผมเข้าใจถูกไหมว่ามันเป็นพยาบาลไปเดี๋ยวเราไปรักษาคนในเกมดีกว่าดูซิว่ามันจะมีใครมารักษาบ้าง ยีน่าดันเจอ florentino up skill หนึ่งนำเลยครับ เราเข้าหลังเกมนี้นะครับเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังเสียบตูดเสียบดากเฮ้ยอะไรเนี่ยกูงงละฟลอเรนเห็นแล้วก่อนครับ ถ้าปาแล้วโดนลำสี่ดอก ร่วงเลยนะ ขาดทุนยับเลยนะ ดึงคลิปมานิด นึง
Don't look at Murad like that. He's actually just a tease.
โอ้โหสี่ดอกนี่ครับโดนนำสี่ดอกที่ผมบอกนี่ไง เขาได้เลือดคืนน่ะประเด็นน่ะขนาดเรามีเกาะนะครับถ้าเรา stack ครบเราจะได้เกาะนะครับ
First blood! Don't worry. I can heal you.
อะไรอะแจ็คเหรอฮะมึงแจ็คเหรอไอ้นี่นี่
An ally has been defeated.
ดูรุ่นด้วยจ่ายไปสองดอกผมไม่หนีนะครับยืนให้เขาฟันเลยครับ
An ally has been defeated.
ผมเดินเข้ากลางครับ เพราะว่า object อะไรอยู่เยอะครับ
Murad's research is not likely to fail.
ตบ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 
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โอ้โลดีแลกดูดอันนี้ผม เห็นไหมครับผมตบผมตบเข้าไปหายีน่านะ เรียบร้อยครับไปอีกหนึ่งศพเงาเงาอย่าโดนเหลากระบาลว่ะกูอะแกะแกะที่หัวอันนี้ไม่ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมช็อตเสี่ยงแบบนี้นะครับเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับผม <laughs> ผมจะเน้นเดินกลางแล้วนะครับเพราะว่าผมได้เปรียบนะครับ
Words aren't needed to show the depth of one's feelings.
ผม ตอนนี้ถ้าผมจะ หลบดอกได้เอ้าเขาน่าจะจ่ายติใส่ผมนะ คือถ้าจ่ายติไปครับเรากลับเลนเขาเล่นยากเลยครับ ผมเคลียร์เลนก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเห็นแล้วว่าฟอร์เรนอยู่ไหน
Murad's research is not likely to fail.
มีน้ำใจอยู่นะเนี่ยตีให้ผมด้วยเออกำลังคิดอยู่เลยจะเอาเลือดจากไหนดี
Don't look at Murad like Full Heart Moon! Full Heart Moon! Excuse me. Medic coming through.
การเงินเราดีมากเลยครับ
Words aren't needed to show the depth of one's feelings.
ผมจะไป กลางแล้วครับเผื่อไปเล่นบนนะครับ บัมบนแตกแล้ว เผื่อได้เผื่อได้เผื่อได้ โอเคเผื่อได้ไงได้อันตินะครับคุ้มแต่ผมต้องรีบกลับบนแล้วครับ โอ้เซเนียไปแทนแล้วฝากด้วย ผมทันอยู่ดีนะถ้าเซเนียไม่ไปผมก็ทันอยู่ดี
Murad? Oh, where has he run off to?
ผมต้องระวังดูดมากเลยตอนนี้เอ้า ผมจะเล็ง
An enemy has been defeated.
An ally has been defeated.
ตัดเวฟนะไม่ควรนะ
Murad's research is not likely to fail.
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ไม่ดีนะจ๊ะ ไม่ดีนะจ๊ะ
An ally has been defeated.
โอ้ ย
Clean up the failures. Just a simple task.
โอเคครับ ผมไปบนละ เล่นเยอะเกิน ได้ เคลียร์ป่าตัวเองครับ
Don't look at Murad like that. He's actually just a tease.
ไม่พร้อมอ่ะ เราไม่พร้อมอ่ะ เล่นไปเราเหมือนฝืนอ่ะ โธ่เอ้ยโดนดึง โอ้โหช้าอะไรขนาดนั้นละรีมิก
Oh my.
เซเนลรอลงผมอยู่นะครับ แต่ไฟใหญ่ปะวะ อยู่ไฟดีครับ
Words aren't needed to show affection.
An enemy has been defeated.
สวยครับหมดครับเก็บหมดครับผม
Defeated an enemy. Double kill.
เหลือดีแลกครับผม
Don't look at Murad. He's actually just a tease.
Shut down.
ช่างเป็นใจเหลือเกิน
An enemy has been defeated.
มันไปไหนละมันไปไหนละมันอยู่แถวนี้แหละ
You have defeated an enemy.
โอ้ไม่มี
Double kill.
กูไปช่วยเพื่อนดีกว่าอย่างเงี้ย
An enemy has been defeated.
วันเดอร์ได้ ผมตีให้มันอะใจเป็นไงจิตใจผมเป็นไงอะดีเลิศขนาดไหนอะตี Dark Slayer ให้เขาอะโอ้โห
Your team has destroyed a tower.
กูงง เลยครับ
Where has he run off to?
โอ้ดูการ burst เห็นปะเห็นการ burst ปะ
Your team has destroyed a tower.
เห็นการ burst ปะ มาแน่แน่อ่าเซเนียลรอลงแล้วครับ ผมจะดันบนนะครับ
Murad?
อยู่เยอะครับตรงนั้นมีแก๊กอยู่ ด้วยครับ
Where has he run off to?
ผมจะโซนบนอีกเวฟหนึ่งนะทุกคน
Attack the Dark Slayer.
เอาว่ะเอาว่ะผมได้พุ่มนี้ก่อนว่ะ
Don't look at Murad like that. He's actually just a tease.
ฟอเรนได้สปรินต์ว่ะเซเนียลรีบลงจังเลยผมยังไม่ได้โดนอะไรเลย
Retreat!
เอา dark เอา dark ครับผมดันบนสูงไว้ สวยละเซเนียลโดน
Ultimate is not ready.
โหดูการปรึปัก ปุ้งปะยะปะปะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
And one will
ค่อยๆตัวนี้ระเบิดแรงมาก
Words aren't needed to show the depth of one's feeling.
ประเป้าจบเลยครับแต่ผมต้องใช้สูตรนี้แต่เราเอามังกรมาก่อนอยากได้ อยากได้ไข่มังกรจังแต่เห็นแก่ตัวเกินไปเราให้เพื่อนดีกว่า
Moon!
Murad's research is not likely to fail.
Your team has destroyed a tower. Onslaught. Um, so far away. Onslaught.
โอ้โหโอ้บีม
Shut down.
Retreat!
เราจะโดนสวนหมดเว้ย
Your team has destroyed a tower.
อ่าสวยบัตเตอร์ไฟเก็บหมดแล้ว
Moon!
Easy เลยครับสำหรับยีน่า
Back. Victory.
รักษาทั่วถึงอยู่ อ๋อฮะ
Pursue perfection in research, but seek suitability in a partner.
เฮ้ย พญาชัยตูดครับไม่มีอะไรมาก เป็นไงครับสำหรับยีน่าสาย burst นะครับผมแรงมากจริงๆนะครับแรงมากแรงมาก ไอเทมเซตนี้เอาไปลองเล่นกันดูนะครับอ่าเพราะว่า patch นี้เนี่ยผมว่า burst ดีเพราะว่าตัวอย่างที่ผมบอกครับตัวบางๆมันเยอะครับ เรามาเล่นสาย burst เนี่ยคุ้มไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปลำเยอะนะ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ ulti ฟันโป๊ะจบเลิก ตัวบางมีตายครับไม่ตายซ้ำซ้ำตามซ้ำอีกหน่อยหนึ่งก็ตายครับผม ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับผมฝากกดไลค์ให้ผมนิดนึงนะครับอ่าเจอคลิปหน้าครับไปแล้วทุกคนอ๋อยัง ยังขอโทษขอโทษขอโทษ อ่าผมจะให้ดูนะครับว่าเราควรอัพ skill ไหนนะครับสำหรับตัวละครยีน่านะครับหลายคนบอกหนึ่งหลายคนบอกสองนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกบอกข้อดีมันให้นะครับ
A rampaging android.
นี่เลยครับ
It's nothing special.
เรามาเต้นเสร็จก่อน skill หนึ่งยีน่านะครับยิ่งอัพยิ่งลด cooldown นะครับผมเวลหกเนี่ยลด cooldown เหลือหกวิเองนะครับนี่ยังไม่รวมกับไอเทม cooldown นะครับ ส่วนอันสองเนี่ยยิ่งอัพยิ่งแรงครับแรงอย่างเดียวนะครับไม่ลด cooldown นะแล้วก็ damage หลักของยีน่านะครับมันไม่ได้อยู่ที่กงจักรนะครับผมมันอยู่ที่ skill passive แล้วก็ ulti ulti แล้วก็ตีอ่า damage หลักมันผมเลยเลือกที่จะอัพ skill หนึ่งนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ของทุกคนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วทุกคน bye bye สวัสดีครับ